คุณพ่ออีกหนึ่งคนนะคะ แต่ว่าเป็นแนวเพื่อชีวิตกันบ้างนะคะสำหรับพี่เทียรี่คาราบาวนั่นเองค่ะ
ครับ
ที่ล่าสุดนะคะ ก็กลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของลูกชายสุดรักสุดหวงอย่างเจสซี่เมฆวัฒนานั่นเองนะคะ
อืม ครับ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าลูกเนี่ยจะมีงานรุมเยอะสักเท่าไหร่เนี่ยก็บอกว่าห่วงลูกไม่ได้ค่ะ
ครับ
มีลูกชายเจริญรอยตามเข้าวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนแล้วนะคะสำหรับเทียรี่เมฆวัฒนาหรือว่าพี่รี่นั่นเองค่ะ
ครับ
ที่ได้เปิดใจพูดถึงความภาคภูมิใจที่มีต่อลูกนะคะลูกชายสุดเซอร์อย่างเจสซี่เมฆ
ครับ
เมฆวัฒนานั่นเองค่ะ ที่เป็นเด็กดีนะคะ จนทีมงานหลายฝ่ายออกปากชมค่ะแถม
ก็คือมีทั้งงานแสดงอะไรแบบนี้นะครับแต่กระแสตอบรับของคนรอบข้างเนี่ยออกมาดี
ใช่แล้วละค่ะแถมผลงานนะคะก็หลากหลายทั้งเพลงแล้วก็งานการแสดงด้วยนะคะ
นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ซุ่มทำงานเพลงด้วยตัวเองทุกขั้นตอนอีกด้วยแต่คงต้องใช้เวลาอีกสักพักค่ะ
ครับ
ถึงจะได้ฟังกันค่ะ
ครับ
ซุ่มทำเพลงอยู่เขาก็แต่งเพลงเองแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนังก็เพิ่งจบไปฉลุยใช่ไหมจริงก็อยากเป็นนักดนตรีนะ อันนั้นคือหลักเขา เพราะว่าผมก็สอนมาตั้งแต่13เล่นเก่งกว่าผมอีกเดี๋ยวนี้คือคนอยู่วงการนี้ต้องมีความรับผิดชอบสูงซึ่งเขาทำได้ แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ทำงานออกมาก็ดีก็นี่จะน่าจะเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้วสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ คือสามารถเห็นลูกได้สามารถ ก้าวไปได้ผมก็หลายอย่างหนึ่งวงการนี้มันต้องมีสัมมาคารวะอันนี้สำคัญสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาอยู่ได้นานแล้วก็ทุกคนในกองถ่ายจะรักเขาหมด